วินาทีห้างแตกเต็มทุกชั้น ซุปตาร์มาเอง ไม่คิดว่าแฟนคลับจะเยอะขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น เพราะพ่อกับแม่เตรียมทำสิ่งนี้ให้กับต้นข้าวสุปรียา สวัสดีค่ะ มักหมอลำนิวส์ แอดมินสาวอยัยรายงานค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งวันสำคัญของต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงเสียงทองที่กำลังกลายเป็นปรากฏการณ์ของวงการลูกทุ่งไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเหตุการณ์ในห้างพาราไดซ์พาร์คเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา เราขอย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อบอุ่น ที่เกิดขึ้นเพียง1วันก่อนหน้านั้นค่ะ วันที่ 9 ตุลาคม 2568 น้องต้นข้าวสุปรียา ได้ตัดสินใจกลับไปยังตลาดนัดเจเจกาญจนบุรีพลาซ่า สถานที่ซึ่งถือเป็นเวทีแรกในชีวิตของเธอ เพื่อร้องเพลงอีกครั้งในฐานะศิลปินเต็มตัว โพสต์ของน้องในวันนั้นเขียนไว้ว่า วันนี้หนูไม่มีคิวงาน จึงตั้งใจที่จะมารำลึกความหลัง ย้อนวันวานในสถานที่ที่ถือว่าเป็นวันแรกของหนู หนูคิดถึงมากๆค่ะ ความทรงจำดีๆ ในที่ที่เราเติบโต ที่ที่ให้โอกาสให้ต้นข้าวในแบบทุกวันนี้ค่ะ และยังทิ้งท้ายว่า ขอบพระคุณทุกๆแรงสนับสนุนค่ะ ประโยคสั้นๆนี้กลับสร้างพลังทางใจให้แฟนคลับทั่วประเทศ หลายคนบอกว่า ต้นข้าวไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง และภาพที่เธอยืนร้องเพลงอยู่ริมถนน ด้วยลำโพงใบเดิมไมค์ตัวเดิม ในเสื้อผ้านักเรียนเรียบง่าย กลับสะเทือนใจคนทั้งโซเชียล เพราะเบื้องหลังของเด็กหญิงคนนี้ ไม่ใช่แค่เสียงร้องอันไพเราะ แต่คือหัวใจที่รู้คุณของทุกโอกาสที่ได้รับมาค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า ตลาดนัดเจเจ คือเวทีแจ้งเกิดที่ต้นข้าวเคยยืนร้องเพลงเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว เป็นที่ที่เธอเริ่มต้นความฝันจากศูนย์ และวันนี้เธอกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ในฐานะศิลปินที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ ภาพในวันนั้นบอกเราได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะผ่านกี่ปี ต้นข้าวสุปรียา ยังคงเป็นเด็กหญิงคนเดิมที่มีความฝัน ความกตัญญู และความมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ประโยคสั้นๆนี้กลับสร้างพลังทางใจให้แฟนคลับทั่วประเทศ หลายคนบอกว่า ต้นข้าวไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง และภาพที่เธอยืนร้องเพลงอยู่ริมถนน ด้วยลำโพงใบเดิมไมค์ตัวเดิม ในเสื้อผ้านักเรียนเรียบง่าย กลับสะเทือนใจคนทั้งโซเชียล เพราะเบื้องหลังของเด็กหญิงคนนี้ ไม่ใช่แค่เสียงร้องอันไพเราะ แต่คือหัวใจที่รู้คุณของทุกโอกาสที่ได้รับมาค่ะ หลายคนอาจจะเคยรู้ว่าตลาดนัดเจเจ คือเวทีแจ้งเกิดที่ต้นข้าวเคยยืนร้องเพลง เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว เป็นที่ที่เธอเริ่มต้นความฝันจากศูนย์ และวันนี้เธอกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ในฐานะศิลปินที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศ ภาพในวันนั้นบอกเราได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะผ่านกี่ปี ต้นข้าวสุปรียา ยังคงเป็นเด็กหญิงคนเดิมที่มีความฝัน ความกตัญญู และความมุ่งมั่นไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากโพสต์สั้นๆ แต่ความหมายลึกของน้องต้นข้าว ที่เขียนไว้ว่า หนูขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบคุณพ่อแม่ชาวกรุงเทพมหานคร ขอบคุณพ่อแม่ชาวจังหวัดใกล้ไกล ที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนู เต็มทุกชั้นเลยค่ะ โพสต์นี้กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ไม่ใช่แค่เพราะคำพูด แต่เพราะความรู้สึกจริง ที่สื่อออกมาจากหัวใจของเด็กหญิงอายุเพียง 13 ปี ที่วันนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายค่ะ หนึ่งวันของต้นข้าวสุปรียา เต็มไปด้วยภารกิจและความรักจากแฟนคลับทุกมุมเมืองค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าที่น้องต้นข้าวได้ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี พร้อมยานีครูนิวและทีมงาน ที่วัดคลองเคียนจังหวัดอุทัยธานี บรรยากาศที่นั่นอบอุ่นมากค่ะ มีแฟนคลับบางคนตามไปถึงวัด เพื่อให้กำลังใจและร่วมทำบุญไปพร้อมๆกัน เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ศิลปินและแฟนคลับ แต่คือครอบครัวทางใจที่อยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา หลายคนบอกตรงกันค่ะ ว่าเห็นต้นข้าวในงานบุญทีไร เหมือนเห็นแสงแห่งศิลปินที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง ไม่ลืมคำว่ากตัญญูที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก จากวัดในตอนเช้า บ่ายวันเดียวกัน ต้นข้าวเดินทางกลับเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เพื่อขึ้นแสดงในงานมหกรรมสินค้าออร์แกนิก ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น คนแน่นห้างทุกชั้น เสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังลั่น เพราะทุกคนต่างรอซุปตาร์ตัวน้อย ที่พวกเขารักและภูมิใจในวันนี้ ต้นข้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มสดใส ร้องเพลงด้วยพลังเต็มร้อย แต่สิ่งที่แฟนคลับพูดถึงมากที่สุดคือ มาลัยคล้องคอที่แน่นจนมิดเสื้อค่ะ ทุกพวงมาลัยไม่ได้มีแต่เงินหรือดอกไม้ แต่มีคำว่ากำลังใจซ่อนอยู่ในนั้น กำลังใจจากแฟนเพลงที่เฝ้ามองการเติบโตของเด็กคนนี้มาตลอด และในระหว่างความคึกคักของงาน ก็เกิดโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้คนทั้งฮอลล์ยิ้มกันทั้งน้ำตา น้องต้นข้าวเจอเพื่อนร่วมเวทีเก่า น้องกูเกิลจากรายการดวลเพลงชิงทุน น้องไม่รอช้า เดินเข้าไปยกมือไหว้อย่างนอบน้อม และพูดเพียงสั้นๆ ว่า สู้ต่อไปนะ ก่อนหยิบเงิน 500 บาทยื่นให้ คำพูดแค่นั้น แต่ทำให้คนทั้งงานเงียบไปชั่วขณะ มันไม่ใช่แค่ศิลปินเจอกัน แต่มันคือหัวใจที่แบ่งปันของเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่ลืมคำว่าเพื่อนร่วมทาง พ่อแม่ของต้นข้าว โดยเฉพาะแม่ไอซ์และครูนิว เคยพูดไว้หลายครั้ง ว่าสิ่งที่ตั้งใจที่สุดในการเลี้ยงลูก คืออยากให้ลูกมีจิตใจที่งดงามมากกว่าเสียงร้องที่เพราะ และวันนี้พวกเขาทำสำเร็จค่ะ เพราะสิ่งที่แฟนคลับเห็น ไม่ใช่แค่การโชว์บนเวที แต่มันคือการส่งต่อความดีที่ปลูกฝังจากบ้าน และนี่แหละค่ะ คือคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะพ่อกับแม่เตรียมสิ่งนี้ให้กับต้นข้าว สิ่งที่ไม่ได้อยู่ในมือ แต่อยู่ในหัวใจ คือการสอนให้รู้จักความอ่อนน้อม การให้เกียรติ และการมีน้ำใจ ทุกเหตุการณ์ในวันนั้น ตั้งแต่เช้าวัดคลองเคียน ถึงบ่ายพาราไดซ์พาร์ค สะท้อนให้เห็นว่าต้นข้าวไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่กำลังร้องชีวิตของตัวเองบนเส้นทางศิลปินตัวจริง จากเด็กหญิงคนหนึ่งที่เริ่มต้นด้วยไมค์เล็กๆ บนเวทีหมู่บ้าน วันนี้ต้นข้าวสุปรียา กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าศิลปินหัวใจงาม ที่ไม่เพียงร้องเพลงเพราะ แต่ยังทำให้คนทั้งประเทศยิ้มและภูมิใจ และสำหรับแฟนคลับทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกเสียงปรบมือ และทุกพวงมาลัย คือลมหายใจที่พาให้ต้นข้าวก้าวต่อไปได้ทุกวันค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียา และทีมงานมักหมอลำนิวส์ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับศิลปินหมอลำรุ่นเล็ก หัวใจยักษ์คนนี้ ต้นข้าวสุปรียา